ออกมาแล้วออกมาแล้วเดี๋ยวแทงอีกแทงอีกแทงอีกนั่งเข้าไปนั่งเข้าไป นั่งเข้าไปยึบ เรียบร้อยจับนั่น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  มาแล้วออกมาแล้วเร็วเร็วเร็วเรียบร้อยเรียบร้อยครับพี่เรียบร้อยอึบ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 
โอ้ย
ตักเลยซ้อนซ้อน
มึงออกบอล
ฮะ EP 2นะพี่น้องสายปลาไหลสายเอียน
บกโดนเติบไปได้เดี๋ยวบันนี้หาปลาไหลได้บันนี้
งูหาปลาก็หาหาปลาไหลก็หาบัดนี้
รัดไหนเด้อ
ฮะเอาคนละคือกันละนั่นก็เลย
รัดไหนเด้อ
ฮะ เดี๋ยวเริ่มมาจากพี่น้องเลยบัดนี้สายปลาไหล โอ้น้ำสีบกอันสีบ่ซ้ำอีหยังไม่ยัง เนี่ย
เอาหูปลาไหลเสีย เนี่ย
มันเป็นตาย่านแต่หูปลาไหลเสียน่าได้อีก นั่นนั่นนั่นนึกว่าตัวนั่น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 จังหวัดหนึ่งของภาคเหนือเห็นบ่
ใหญ่กว่านี้อยู่น้ำยาไปทางไหน
เอา ลงไปหนึ่งตัวหนึ่งแจม น่ะ เอา หูนี่เราก็หันเนี่ย
นี่แหละ
แมนด้วยหลายเบ็บเลย
ดูลายบึ๊บ
นั่นหูหนึ่งทางเทิงน่ะ
นั่น
แต่ตรงเด้อข้างล่างเฮ้ย
ใหญ่อยู่เด้
มันคือรถเบรกทั้งหัน รถ
เมียนสิพี่
ใหญ่อยู่เด้
ใหม่เด้ผมอยู่ไตใหม่ ออกมาแล้วออกมาแล้วเดี๋ยวแทงอีกแทงอีกแทงอีกนั่งเข้าไปนั่งเข้าไป นั่งเข้าไปยึบ ถือวะ
วะ ปูแล้วเนี่ยข่อยแท่งมึงนี่ละ ปูเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อปูเท้าเลย
เดี๋ยวเท้าเท้า
ปูเท้าเลย
เท้า เท้า เท้าเฮ้ยเข้าไปอีกแล้ว เข้าไปอีกเฮ้ยขึ้นมา
ด้วย ด้วย
เรียบร้อยจับนั่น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  เอา จีละ
หูนี่ว่าท่านลงมาอยู่เนี่ย
แน่ปูนกองเกี้ยพี่น้อง ไข่กระแท่งเป็นคือกัน บูสายแท่งมาทางนั้น แม่นบ่ ฮะ ดูดีพี่น้องเอ้ย ทุ่ง
รัดซอยอย่างนี้เด้อ ซอยห่องอยู่เด้อไม่อยู่ซื่อๆเด้อ
มาแล้วมาแล้วเร็วเร็วเร็วเรียบร้อยเรียบร้อยครับพี่เรียบร้อยอึบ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 
โอ้ย
ตักเลยซ้อนซ้อนซ้อนปลาคอ
ได้ปลาคอพี่น้องว่านี่
นี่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 ซื้อนี่
นี่เจ็ดมองนี่
เอา
นี่เจ็ดมองนี่
เอาเอาเอา
นี่เจ็ดมาลัด
โอ้ตัวตึงเลยบางหันนี่ไหม
ปลาคอเขาปลาหยังวะนี่ ปลาไหลดิเนาะมันหยังขันปลาคอน่ะ
ใส่
หมุนตรง
นั่นได้ปลาคออีกแล้ว นี่ล่ะ
ไป
ใส่ละอ๋อตัวบักไงมันไม่เอาอันนั้นมาลัด
ขา
แต่มาลัดเอาอันนี้มันจับ
พี่ว่า
จบมันกันได้ไหม ลมบัวลม พี่น้องบัดนี้กองเชียร์กับอบอุ่นคือเก่าล่ะพี่น้อง <laughs> กองเชียร์หลายจ้ะบัดนี้อบอุ่นอบอุ่นบัดนี้เอ้ยกองเชียร์หลายบัดนี้ ได้แน่อยู่แม่ได้แน่อยู่จ้ะ พอได้กินอยู่นั่นละบัดนี้ เบิ่งปลาไหลก่อนอันนี้ดิ โอ้ ยังแท้ถือกละติ โอ้ย
เอาเสียมบ่
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง <laughs> ถือกบ่ ไม่ <laughs> เอ้ย
แกนหมกม่วง
แม่นบ่ล่ะบ่ปุ๋ย
โอ้มันถือหางม่วงสิ
<laughs> ว่าถือกว่าหักบวงติน้อยเนี่ย แม่นบ่แม่นบ่ ไม่ยังล่ะโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ยพี่น้องโอ้ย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 
อยู่ใต้พุ่นใต้พุ่น
โอ้ยอยู่ใต้อยู่ใต้
อยู่ใต้
อยู่ใต้
ไป
โอ้ยพี่น้อง <laughs> สามคนโอ้พี่น้องเอ้ยโอ้ย เฮ้ย โอ้ย เป็นจังไดล่ะบัดนี้ โอ้ย มาท่านสัมพี่น้อง เสียดายเสียดายยังมาปุ้ย <laughs> นั่นน่ะนั่นน่ะนั่น เอา ใหญ่บ่ <laughs> ใหญ่บ่หน่อยก็ลัดไปก้อนละบัดนี้พี่น้อง
มาใส่ห้อง
เอา มาเอาเด้อมือเปื้อน
เนี่ยยากว่า
นี่ว่าถ้ามีแนวลัดต้องได้พี่น้อง กันเห็น <laughs> กองเชียร์พี่น้องกองเชียร์โอ้ยนั่นเร็วเร็ว
มามา
เมืองย่านเลยปะนี่เห็นบ่เห็นบ่ย่านน่ะ <laughs> มีแนวลัดแล้วว่าต้องห่วงละนี่
จับได้ที่
ยับออกยับออกโอ้ยยับออกตรงตรงตรง ตรงพี่น้อง ไหนล่ะ
มา
เขาแล้ว
มึงมาใส่ละบ้าปุ๋ยว่าท่านเห็นน้ำอยู่โอ้ได้แล้วตัวใหญ่สั่นละบ่พลาดพี่น้อง
เนี่ย เป็นสั่น
กันมีบิงกันเป็นสี่ละบ่พลาดบ่พลาด โอ้ยแม่ยังมาปุ๋ยโอ้ โอ้ตื่นตื่นแม่น้องไงตื่นมาปุ๋ยก็
ได้กดสมบ่
กดอยู่ ตื่น โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ข้างข้าป่า
โอ้ยมันสิออกดินี่
รอแนมอยู่
มันสวยทีนึงอยู่นี่
เอ้ยลัดลัดพี่น้องมึงผู้ลัดกับผู้ลัดรุ่น <laughs> ผู้รุ่นกันลาก็กันเด้อผู้รุ่นน่ะ รุ่นอยู่ข้างล่างจอบแต่ลัดอย่างเดียว <laughs> บ่พลาดเด้ล่ะกันเฮาอ่อนลัดอ่ะ พี่น้อง ทั้งคำทั้งสิแปลงัวพะนะ อยู่เป็นหมู่ในเด้ออย่าเฟิ่มเมียเด้ออยู่นำกันก่อนกองเชียร์กองเชียร์บ่
มาแท่งไหม
มื้ออื่นน้ำก็สิเต็มสาก็สิแท่งบ่ได้ อยู่เป็นหมู่กันก่อน
ไม่อย่างนั้น อะไรไปแม่คือต้มปลา
โอ้ยหลาน พี่น้องมาลุ้นน้ำกันบัดนี้ เมื่อได้รอบสาอยู่ใกล้ค่ำแล้ว ไม่ยังไม่ยังนั่นเอางูเฮือยัง พี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หลอดนี่เท่าไหร่
บ่หลอดบ่หลอด ปลาไหล อ่ะพี่น้อง ปลาควายใหญ่โอ้ยได้ปลาไหลก็ดีแล้ว เดี๋ยวนี้เศร้ายันเนี่ยเราได้มีแนวซอยแล้วพี่น้อง มีตัวซอย วิ่งเนี่ยเด้ เอา ไม่ยังไม่ยัง มาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่น้องเอานั่นนั่นนั่นหางมันหางมันเอานั่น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  เห็นบ่โอ้ยจังสั่นแหละมันมีอันนั้น จังสั่นละมีตัวซอยพี่น้อง
บ่จะประมาทเด้
หลายคนดีก็หน่อยคนพี่น้อง ได้หลายเด้มื้อนี้ กองเชียร์ก็หลายมื้อนี้ปลาก็หลายพี่น้องโอ้ย เห็นอยู่พุ่นกองเชียร์ก็หลายพี่น้อง หามเมียให้จากกันเด้อ <laughs> มืดก็ต้องมืดน้ำกัน คือเบิ่งหมอลำเนาะ <laughs> พี่น้องก็ยังเบิ่งหมอลำแบบที่เมีย มีอยู่มีอยู่
แม่นไข่เหรอไปไข่
ไป เอาละเด้อพี่น้องบัดนี้ ขายปลาขายปลา แม่แล้วเสียปลา
ได้เอา
ได้ละ
นั่นเดี๋ยวยายแล้ว
แม่แล้วเสีย ปลาคอใหญ่
ยายเอาจักตัว
เอาโลหนึ่งพะนะตัวใหญ่ละตัวใหญ่โลหนึ่งพะนะจิตเอาสิไล่จับ ในน้ำพี่น้อง เอาตัวซ้ำไหน
เอาแม่เอาขึ้นมาแม่พี่
โอ้ พี่น้องซื้อกับสาเลยสดๆ เอา อยากได้ตัวใหญ่ๆ ลองมันกันนะ เอาคือมวนแต่ทางนั้น <laughs> ของเชี่ยโอ้ยมวน จับปลา ปลาอย่างนี้นี่อันนี้โลเท่าไรนี่ปลา
70ตัวน้อย
เอาตัวหน่อย โลหนึ่งตื้มอีก ตื้มอีกตื้มอีก
แล้วก็ปลาดุกมันเด้อมันเด้อ
เอาให้หมูน้ำน้ำที่บ่ได้ไม่เท่านี้บ่
<laughs> มีตัวนี้ล่ะ
เออ
<laughs> หมดสามีตัวนี้
เด้
ข่อยมาเฝ้าไว้แต่ตุข่อย
อ้าวจักแล้วคอยทางว่าเสียปลาดุกน้ำ
ขาด
ตุข่อยมาเฝ้าข่อยยังท่านได้
แถมน้ำแถมน้ำ
โอ้
เยอะ
แถมน้ำ
เอาอีกเอาปลายัง
แถมน้ำแถมน้ำ ปลาคอตัวเดียวสิไปยิ้มกันเต
เออมันนั่น
เออ
<laughs> ต้องเอาตัวลูกหลายสิ เอา
ที่จริงแต่ว่านั่นว่าสิเอาทั้งสองว่ามันหลายว่าสิเอาปลาดุกไปผัดซะนี่
ปลาดุกปลามายังหลาย
เออมันบ่หลาย
แม่นปลาดุกมาหลายปานใด เอาขอบคุณหลายๆเด้อแม่ขอบคุณจ้ะ
ขอบคุณที่มาอุดหนุนจ้ะ
ขอบคุณทุกคนละ ทั้งมาเชียร์ทั้งมาอุดหนุนพร้อมเด้อพี่น้อง
พอจะใช้ฟังไงเด้อมันยังสู้ถามข้าวอยู่ว่าซั่น
เราสิได้ยินอยู่ดอกแม่
เดี๋ยวเราก็เบิ่ง
<laughs> เดี๋ยวเราก็ว่า
ในนี่ละ
เราสิฮู้อยู่ดอก เอาเงินน้ำลายในจิตนั่น มีทอนแล้วบ่ล่ะ
จักบาท
70 บาท
เดี๋ยว10 บาทแม่นแล้วก็ให้ใบใหญ่แท้บัดนี้
อ๋อมันมีใบเดียว
มีทอนบ่เนาะบัดนี้ <laughs>
มีเงินทอนบ่
ยืมน้ำแม่ก่อน
เอายืนน้ำยายก่อนก็ได้เอา
ยืมน้ำแม่ก่อน บ่มีเงินหน่อยจักบาท
คือพ่อเจ้าให้
<laughs> สิมีทอนบ่บัดนี้ใบน้อย เอาเดี๋ยวเด้อพี่น้องหาเงินทอนกันเด้อ
ไปหาอันเงินหน่อย
เอาน้ำเหล้า
คือกันเพิ่นน่ะปลาคอ
ไปต่อกันตัวปลาคอคือกัน 70 บาทคือกันนะ
โลนึงคือกันเอาเงินมา
เอาเสร็จเงินทอนใส่อีกละบัดนี้เอา <laughs> นั่นเอาใบลอยอยู่เนี่ยแต่ต้องได้ทอน
เอานี่รวยเอา
เพราะไอ้น้อยมันลอยอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นอันนี้บ่ได้ท่อน
อ๋อที่ <laughs> วางสันติ
เออ
ถอนเอานี่ลอย
อันนั้นปลาดุกเขา
อ๋อ
อันนั้นมันเป็นปลาดุก
อันนี้เฮาทอนอีก30 บาท
วางสันติเอาสิ
มาปลาดุกอย่ากำอย่า
อุตส่าห์ว่าเสือปลาดุก
ต้องให้ข่อยไปหาเงินทอนตินี่แม่นบ่
กำ
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวเด้อพี่น้องหาเงินทอนอีกกัน
หาเงินทอนมา
ไล่ไปเรื่องข่อยจักบาทแล้วขอบคุณหลายๆเด้อทั้งมาเชียร์ทั้งมาซื้อซอยอุดหนุนพร้อม
ว่าหยังว่าตีเอ้ยเสือปลาคอไปใหญ่
<laughs> ทั้งซอยอุดหนุนทั้งมาเชียร์
เอ้ยบ่ค่อยกินปลาคอให้ผู้ใหญ่กินปลาดุกก็ได้เพราะว่าปลาดุก
เป็นกำลังใจให้พร้อม
ปลาคอนี่สิไปไว้ทาตากให้ผู้เฮ็ดงานซื่อๆเด้ของบ่ค่อยกินแม่ปลาคอแม่
<laughs> กันได้สายอีกจังมาเด้อแม่
น้อยๆค่ะ
หาเบิ่งสายอีกก่อน <laughs> ไปตามไปเด้อไปเชียร์เนี่ย <laughs> กันมาสาทางนี้คือสิม่วนเนาะ
ลงไปจับถุงให้นะปุ้ยเร็ว
พี่น้อง <laughs> พี่น้องหลายทางนี้มิแต่พี่น้องทั้งนั้นเลยพี่น้อง
จับถุงลูกไป
พี่น้องมาเชียร์แล้วก็ซอยอุดหนุน
มิแต่พี่น้อง <laughs> มาเชียร์แล้วก็มาอุดหนุนพร้อมพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อแม่ ขายปลาแล้วมาเบิ่งอันจับปลาไหลต่อเด้อพี่น้องเอา นั่น เอาได้บ่โอ้ย
ตักปลาหน่อยไปทางไหนเนาะ
อัน เฮาได้จักบาทบ่หันแม่น้องไฟเฮาขายปลา
ได้590 จ้ะ
โอ้590เด้อพี่น้อง
มีอีกเด้อพี่น้อง
ใส่ละเดียวไปแต่ป่นน้ำเนี่ย
ปลาไหลอีก
จงมาแต่ป่นน้ำเนี่ย
ขายอย่างเดียวแม่น้อง
ปลาไหลเฮาก็สิขายอยู่เราสั่งไว้อีกเดี๋ยวก็ได้ขายอีก เด้อพี่น้องทั้งขายทั้งหมัน ทั้งขายดี พี่น้องก็อุดหนุนดีโอ้ยพี่น้องก็ทั้งมาเชียร์ทั้งมาอุดหนุนพี่น้องเอ้ย
พี่น้องบ้านอันโน่นก็หน่อย
แม่น จะแม่นดีเนาะทางนี้ <laughs> ป้าทางนี้จะแม่นนั่นพี่น้อง
เป็นตาอยากมาเนาะเพิ่นสิมีสายเฮาอยู่
อบอุ่น แม่น
เป็นแต่อยากได้ลูกไผ่ทางนี้แท้
โอ้ยคืออยากได้แต่
อยากได้อยู่แล้ว
<laughs> คืออยากได้ลูกไผ่ทางนี้แต่เนาะแต่เพิ่นโอ้ยเจ้าของบ่สมเพิ่นดอกเนาะ
สิได้เพิ่นบ่เนาะ โอ้สิได้เพิ่นบ่เนาะ อยากได้ล่ะเนาะ
จังได๋จังสิได้ จังได๋สิได้พี่น้องทางนี้ก็จะแม่นดีคักแท้
ว่ามันสิพ่อสิได้อีติหยัง
หาปลาไหลเก่งกว่านี้
หาปลาไหลอ่ะโอ้ยมักละเด้อมักทางนี้
สาเดมีปลาไหลหลายจังเอาเด้อ
แม่นบ่ สาทางไหนปลาไหลหลายๆแล้วแม่นโลดติ
มักพี่น้องทางนี้ล่ะเด้อว่าติ
โอ้ยทั้งเชียร์ทั้งอุดหนุนพี่น้องดีคัก
สาได้หูว่าปลาไหลที่
เอาพี่น้อง
เอาได้เวลาสมควรแล้วพี่น้องกองเชียร์ก็หนีหมดหนีจากแล้วบัดนี้คำลงมาพี่น้องเอ้ยบัดนี้
คำแล้วคำแล้วปานเบิ่งหมอลำพี่น้องโอ้ย
เอา โอ้ขายดีครับพี่น้องเอ้ยจนหมู่เฮ็ดสิบ่มีแนวสิอยู่สิกินพี่น้อง จากพ่อจังซี่นี่เด้จัก4-5สาได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอาแม่น บ่ได้เอาทุนเอาฮ้อนค่าน้ำหมูกน้ำมันได้กำลอกกำไรไปบาท2บาทก็ดีใจพี่น้องเอ้ย
กะเฮียงบ่ชิด
ขาดทุนแล้วเหลียวเบิ่งหน้ากันแม่นแม่นแล้วเด้
เฮียงบ่ชิดเด้อพี่น้อง
เอาของในน้ำของในตมครับพี่น้องมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะสาได้สาบ่ได้พี่น้องเอ้ยสาหมานสาบ่หมานครับเป็นเรื่องธรรมดา ก็ยังปลาไหลอยู่ในหูนั่นแหล้วว่ามันแท่งถือคักเบิ่งคักๆเป็นหากม่วงเห็นบ่
มาแม่น้องไผรัดได้ตั้งหลายโต
พูดนี่เดี๋ยวสิได้กินย้อนเจ้าเนาะ
19 นาที
มาเด้อเอากล้องรอบแล้วยังบ่ขึ้นอยู่เว้ย
มาแต่แม่ ผู้ใดสิล้างให้
อ้อมสาไปนี่
อ้อมแล้ว
เว้ย
เอ้าแม่หยังอ่ะ
จ้อยเนี่ย
โว้ย
มาเด้อมาเด้อ
โอ้ขมือนเปียบักแตงโม
พี่น้องบ่น่ะพี่น้อง
ป้าพี่น้องเอ้ย
ปลาไหลปลาไหลคักๆเลยมื้อนี้
ปลาไหลปลาไหลปลาไหล เอ้ยไหลหน้าไหลหลังไหลอีหลีพี่น้องเอ้ย ไหลระเบิดระเบิดไปนี่อันนี้ก๊อกสอง
ไหลลัวไหลลวง
ก๊อกสองเฮานี่ก๊อกสอง
โอ้ยพี่น้องขายดีคัก
เสียไปใส่
จะมันขายดีปลาอันปลาคอปลาดุกก็ขายดีปลาไหลแถม มาเหมาบัดสุดท้ายซ้ำ
แล้วมาเหมาพะนะพี่น้อง
เอ้ย
เอามาเหมา
กะไทบ้าน
มีแต่ทีมงาน
<laughs> ทีมงาน
อัน
เฮานั่นล่ะ
พี่น้องบ้านโน้นก็หน่อย
เพิ่น
เจ๊ไปซื้อได้ใกล้เนี่ยแต่
ฮะ
ซื้อสุดท้ายปลาไหลพี่น้อง
ป้อน ซื้ออันนี้ไหมซื้อ
ปลา
คือซา
สากนี่ไหม
โอ้
ของอยู่ในน้ำเนาะก็เสี่ยง
เสียงดวงเสียงดวง
ข่อยให้ข่อยไว้นั่นข่อยไว้ใจง่วกินน้ำ
โอ้
โอ้วางสั่นติ
ข่อย
หางสัตว์ดิเออ
ผู้ใดล่ะเหรอ
ให้ตุข่อยจ้าตุข่อยก็อยากซับให้ร้านไปเถอะเนาะ
เอ้ยได้จักโลป่ะนี่เอา ตั้งดีๆเด้อ
3 โลพอดี
เดี๋ยว
แม่นบ่
3 โลครึ่งเดียว
เดี๋ยวให้เขาว่างกัน
เอา
โอ้ย
3โล 2 ขีด
มัดดีๆก้อนแน่ถอบ้าปุ้ย เอาจริงเลยจักโล
3 โล2ขีด
3 โล 2 ขีด
เอาน้ำ 3 โล
เอาน้ำ3โล
โลไทยโลละร้อยติ
โอ้
ค่าน้ำมัน
ละ 200
โอ้ย แต่อันนี้ก็แต่อันค่าปลาไหลกับพ่ออันค่าซื้อปลานั่นแหม
โอ้ยก็สิบ่ให้ค่าแห้งติยาย
ไอ้คือเก่านั่นล่ะ
ค่าแห้ง <laughs> ค่าแห้งเลียตนลูกหลานเนี่ยเปียงเนาะ <laughs> ค่าแห้ง
บ่แม่นหาไว้ถ้าหมู่หลานซื่อ
ขอบคุณหลายๆเด้อแล้วมาเหมาปลาไหลสุดท้ายพี่น้อง เหมาหมดเลยเหลือจักโตบ่แม่น้องไฟแถมเราแล้ว
บ่แล้วแท่งเอาไหม
<laughs> แทงเอาไม่ปะนะ <laughs> เหมาหมดเลยตะกร้า
ไปก็สิไปเอางัวเขาคอกซะนี่
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
เออเอามาได้จักบาทเท่ามือนี่
ปลาก็บ่มีแนวให้เบิ่งสิแม่นได้เบิ่งเงินดอกพี่น้อง
เด้อพี่น้อง
กับอัน
เอามา
ถืออีกแล้วพะนะป้าทั่ว
เอา
ดูดูดูเอาเร็วๆป้าทั่วแน่นอนแต่ว่าเมียข่อยบู๊ย
เอาเร็ว
เออ
เนี่ยไปวะ
จัก
เดี๋ยวนับเงินกันทางนี้พี่น้อง
สอง
ได้บ่
เอา
สาม สี่
โอ้ได้อีกแล้วนี่ล่ะตัวที่ได้ป่นปันกันน่ะ
โอ้สิได้ แบ่งกันไปป่น
เออ
โอ้ตัวนี้ตนแต่ปนปันกัน
เอา ตัวนี้ซะ
อันพี่น้อง ได้1,190 บาท
เอาละแหม่
กับหมู่อยู่บ้านจักร้อยหึ
เอามา
ของข่อย200ข่อยเติมน้ำมัน ซื้อน้ำมันเออ
1,190
ก็ประมาณอยู่ หัน 300เป็น 500เอาสมมุติว่าตะหมู่เฮาไปแล้วขายได้แล้ว
ไล่ใส่กันหมดก่อนมันก็จัง
เออ
500อยู่นี่ได้ร้อย
ได้
1,090 บาท
1,190 บาทจ้ะ
1,190 บาท
โอ้ เอาบอกยังไงตีซะ1,600ซะมันยังไง
เก้า
เออเอา
<laughs> เฉลี่ยนะเฉลี่ยนี่ติ
แม่น
1,600อะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับอิสานบ้านดงน้อยเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อยู่กันจนค่ำตะเวนตกดินนางตูบพี่น้องเอ้า
กองเชียร์กับเมียแล้วพี่น้อง
มื้อนี้ก็ จัก
<laughs> ซึ่งอัน
พอได้พองลาพองเมื่อยพี่น้องได้ทองมวนทองห้าพองกินข้าวแซ่บเด้อ
ทั้งซื้อปลา
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องแฟนคลับสมองสุบละครับที่ติดตาม
พี่น้องเอ้ย ครับ เออ
ล่ะ
เออ
เอาขออยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั
จ้า
บ อ๋อหวานเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอาต่อพญานาคขึ้นซอยกัน
ได้เงินเมียพี่น้อง
ไป แบก
เออ
บ่ปลาบ่ได้อยู่ดอกสิได้ไปป่นอยู่ดอก
มันเงินผัวเด้
อืม
บ่ได้พ้นอยู่ดอก